รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
นางสมหมายสิริอุดมเศรษฐ์ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษี ในฐานะโฆษกกรมสรรพากรเปิดเผยว่า ขณะนี้กรมสรรพากรอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการ ยกเลิกการใช้สำเนาหนังสือรับรองนิติบุคคล และสำเนาเอกสารข้อมูลการจดทะเบียนนิติบุคคล ได้แก่ หนังสือบริคณห์สนธิและบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น โดยกำหนดให้ใช้หนังสือรับรองนิติบุคคล หนังสือบริคณห์สนธิ หรือเอกสารใช้ในการจดทะเบียนบริษัท และบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น จากการเชื่อมโยงข้อมูลนิติบุคคล ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แทนวิธีการให้ผู้ประกอบการต้องคัดเอกสารดังกล่าว จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า การยกเลิกการใช้สำเนาหนังสือรับรองนิติบุคคล และสำเนาเอกสารข้อมูลการจดทะเบียนนิติบุคคล เป็นไปตามโครงการยกเลิกสำเนาเอกสาร No Copy ซึ่งเป็นการเปลี่ยนเข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ยังเป็นการอำนวยความสะดวกรวดเร็ว และลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการ และเดินหน้าเข้าสู่สรรพากร สี่จุดศูนย์ อีกด้วย